สวัสดีค่ะ วันนี้พามาดูงานที่กำลังจะส่งลูกค้านะคะ อันนี้เป็นงานที่ลูกค้าสั่งนะ มาดูก่อนนะคะ อันนี้คืองานตัวแรกที่ลูกค้าสั่งนะคะ เป็นหนังสติ๊กลำเหล็กตัวยาวนะคะสองระบบนะคะ ปีกจะเป็นปีกสแตนเลสนะคะ อ่า เรามาดู อันนี้ลูกค้าสั่งเป็นหมอนนะคะสองด้านนะ ทั้งสองด้านเลยนะคะ มีหมอนนะ นี่ มีหมอนทั้งสองด้านเลยค่ะ งานไม้นะคะ สวยนะ ลงสีไม้สวยนะคะ อ่า ประมาณนี้เลยนะคะ อ่า ความยาวลำนะคะ ของตัวยาวนะคะ เมตรสิบเซน ความยาวรวมพานท้ายนะคะ เมตรสี่สิบเซนนะคะ <coughs> ปีกนี้นะคะ กว้าง สิบห้าเซนนะคะ อ่า จะอยู่ประมาณนี้นะ เป็นงานหนังสติ๊กลำเหล็กสองระบบนะคะ ใช้ลูกกลมนะคะได้ แล้วก็ใช้ประเภทลูกดอกได้นะคะ อ่า เรามาดูอีกตัวหนึ่ง อันนี้ลูกค้าสั่งมาคู่กันกับตัวเมื่อกี้นะคะ เป็นหมอนสองด้านเหมือนกันเลยนะคะ เห็นไหมคะ อันนี้เป็นหมอนสองด้านเหมือนกันเลย เห็นไหมคะ ตัวยาวเหมือนกันนะคะ อ่า เรามาดูกันอีก อันนี้ อันนี้ก็งานลูกค้าสั่งนะคะ อ่า นี่ เห็นไหมคะ พันท้าย อันนี้ลูกค้าเป็นคนสั่งนะคะ ว่าไปมานี้ด้านหน้าด้านหลัง โอเค อันนี้นะคะเป็นตัวยาวค่ะ ปีกอลูนะคะ ปีกอลู อ่า ความกว้างของปีกนะคะ สามสิบเซนนะคะ อ่า แล้วก็ ตัวนี้เป็นตัวยาว เป็นลำยาวนะคะ ลูกค้าสั่งลำเก้ามิลนะคะ ตัวนี้ ความยาวลำนะคะ เมตรสิบเซนนะคะ ความยาวรวมพานท้ายเมตรสี่สิบเซนนะคะ อันนี้ใช้งานง่ายค่ะ ปีกอลูเนาะ เขาจะใช้งานง่าย ตัวปีกอลูนะคะ นี่เห็นไหมคะ จะเพิ่มยางได้นะคะ เพิ่มยางข้างได้ roller ก็จะเป็น roller ลูกปืนนะคะ ใช้งานไม่ยากนะ ประมาณนี้นะคะ อ่า เรามาดูตัวสั้นกันนะคะ งานตัวสั้น อ่า ตัวสั้นนี้จะอยู่ประมาณนี้นะคะ ตัวสั้นนะคะ อันนี้จะเป็นปีกงานปีกอลูนะคะ ปีกอลูตัวนี้ก็กว้าง สามสิบเซนนะคะ ความยาวลำตัวสั้นนะคะ เก้าสิบเซน ความยาวรวมพานท้ายนะคะ เมตรยี่สิบเซนนะคะ เป็นงานสองระบบทั้งหมดเลยนะคะ อันนี้จะเป็นตัวสั้นนะคะ อ่า ถ้าใครสนใจนะคะ ทักมาคุยทักมาถามได้นะคะ งานเราทำตามคิวเท่านั้นนะคะ ตอนนี้คิวค่อนข้างจะเยอะนะคะ รองานนานมากค่ะ ถ้าใครสนใจแล้วรอได้รอไหวนะคะ ก็ทักมาได้สำหรับคนที่สั่งมาแล้ว ก็รอหน่อยนะคะ ช่างกำลังทำอยู่เนาะ เราก็รันคิวไปเรื่อยนะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ สนใจทักมานะคะ สวัสดีค่ะ